สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับก็ขอสวัสดีที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีชาวบ้าน channel แล้วก็บ่าวเสียงคาน FC ทุกๆช่องนะครับ พี่น้องผู้ที่อยู่ทางบ้านที่กำลังนั่งเบิงนอนเบิงคลิปกำลังวิจารณ์เลขสิออกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
ครับ
นะครับ ฉะนั้นปู่เทพขอให้ท่านวิจารณ์ได้นะครับ ชอบกะผ่าน
ครับ
บ่ชอบกะผ่านนะครับ จริงๆ อยากให้ชอบปู่เทพนี่แหละมากที่สุด เลขมีบ่หลายโตเด้สำหรับมื้อนี้แนวทางงวดประจำวันที่
16 กันยายนครับพี่น้องครับ
16 กันยายน 2567 พี่น้อง
ครับ
FC วิถีชาวบ้านและบ่าวเสียงคาน อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวเหนือ
อืม
ชาวอีสานตอนบนเนาะ
ครับ
พายุยางิ
อืม
นะครับ ถล่มซักเพพัง ไม่ใช่แต่ท่วมแต่ประเทศไทยนะครับ สปป.ลาวก็ท่วมจนมิดหลังคาบ้าน
เวียดนามด้วยเนาะอาจารย์นะ
ครับ คนตายสนั่นพืช นี่เขาเอิ่นว่าน้ำสิท่วมฟ้า
โอ้
ครับ ปลาจะกินดาว
อืม
ซุมผู้สาวสิมักพระและก็เณรน้อย เป็นเรื่องจริงนะครับ
ลองอธิบายมันเป็นจั่งใดครับว่า
ครับน้ำจะท่วมฟ้าหมายถึงว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม
แม้แต่ดาวก็ปลามันยังจะกินถึงเลย
โอ้
นะครับ น้ำสิท่วมฟ้า ปลาสิกินดาว ซุมผู้สาวสิมักพระ
อืม
และก็เณรน้อย ผู้หญิงนะครับ ทุกวันนี้ผู้ชายมันเหลือหน่อยเด้
แม่นครับ
ส่วนมากก็จะไปเป็นอย่างอื่นอีก ก็จะเป็นพระ
ครับ
แม้แต่พระยังหนีไม่พ้นกิเลสเลยนะครับ พวกผู้สาวผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงก็ยังสิมักพระเลย
อืม
คือเอิ้นว่าย้านแต่ไปหลงมักพระเพิ่นว่า
ครับ
นะครับ ไปปฏิบัติธรรมบางคนก็มักพระ มันเป็นไปแล้วนะครับ น้ำสิท่วมฟ้าก็น้ำท่วมแล้วครับนี่ ปลาสิกินดาว ซุมผู้สาวสิมักพระและก็เณรน้อย โบราณเพิ่นเว้าไว้เด้
ครับ
นะครับ นี่เป็นเรื่องจริง แต่ก่อนเขาว่าหัวหงอกย่างก่อน
ครับ
หัวดำย่างก่อน หัวดอนย่างหลัง ทุกวันนี้แม้แต่คนตายนะครับ เด็กมันจะขึ้นโลงไปส่องเลย เงินอยู่ในปากมันยังหยิบมาเลย
อืม
เด็กมันไม่กลัวเด้
ครับ
สมัยพวกเราตั้งแต่เด็กใส่มีดหมอแต้มหน้าผากเด้
ได้ยินแต่เสียงเขาบ่กล้าลงแล้วเนาะ
ครับลาลาอย่าลงไปเด้อ ผีผีนั่นคนตายมันย้าน
ครับ
คู่มื้อมันบ่ย้านนะครับ มันเปิดโลงส่องเลย มีหยังแน่นะครับ
ครับ
มันเป็นจั่งซั้นนะครับ หมาปงเขา เสาออกดอก หัวหงอกย่างก่อนหัวดำเพิ่นว่า นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ
<chuckles>
นี่เป็นเรื่องจริงสำหรับแนวทางตรงนี้พี่น้องก็คงจะได้เห็นเนาะ ก็คือศาลท้าววิรูปักโข
ครับ ครับ
นะครับ ทิพย์สถานปู่เทพ บ้านเลขที่ 28 หมู่ 15 บ้านกะทิ ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีเกษ พี่น้องที่อยากสิมาขอพร หรือว่าครูบาอาจารย์นะครับทางอื่นอยากสิมาเป็นสหธรรมิกกับปู่เทพ ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกร่างทรงทุกครูบาอาจารย์ ท่านมาเอาแนวทางได้เลยไม่ได้หวงนะครับ
ครับ
มาขอแนวทางที่ศาลปู่เทพได้ ที่ศาลท้าววิรูปักษ์ได้เลยสำหรับตัวเลขของการเสี่ยงทาย 3 ตัวหลังกับ 2 ตัวล่าง
ครับ
นะครับ เลข 6 ตัว
โอ้
นะครับกะสิมีพร้อมยังนอพี่น้อง เตรียมปากกาสมุดจดไว้หรือแคปหน้าจอไว้
เป็น ที่มาของตัวเลขครับอาจารย์
เป็นที่มานะครับ ก็ฝันนี่แหละหลังจากบวงสรวงใหญ่
โอ
ก็ฝันไม่รู้ว่าจะฝันบ่อย
้
บางคนคอมเมนต์โอ้ยปู่เทพกินหลายฝันหลาย <laughs> ฝันบาทใดคอยถือกินบาทนั้น ฉะนั้นงวดนี้ เมื่อกี้ที่ผมฟันไปอ่ะ ผมว่าล็อกแน่นอน มันบ่ออก ผมบ่ได้โทษคนอื่นใด โทษที่ว่าผมให้เลขบ่ถูกนะครับ
ยอมรับสภาพอาจารย์เนาะ
คำยอมรับสภาพนะครับสำหรับตัว <laughs> สำหรับ <laughs> ขออภัยพี่น้อง ไม่ใช่ปู่เทพหัวเราะแบบเยาะเย้ยท่านนะครับ จริงๆแล้วความเป็นมาของตัวเลข 6 ตัวเลยเด้ ที่ศาลท้าววิรูปักษ์ถ้าหวยไม่ออก ปู่เทพคงไม่ได้นาคองค์ดำ ปู่เทพคงไม่ได้ท้าววิรูปักษ์
ครับ
เพราะว่าสั่งเขาไว้แล้วแต่ยังไม่มีเงินจ่าย
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วพี่น้องก็ดูสัก100 คนของวิถีชาวบ้านหรือบ่าวเสียงคานเนี่ย
ครับ
ซื้อตามปู่สัก100 คน
ครับ
นะครับ เลขจะมีอยู่ว่า 5 6 5
โอ้
6 5 0 เม็ดเดียวเลย
อืม
เลข 6 ตัวนะครับ ถ้าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ทันก็ท่านก็ไปที่กองฉลากพลัสนะครับ สามารถซื้อได้เลยใช่ไหมถ้าเลขตัวนี้ยังไม่มีคนซื้อ
ครับผม ครับ
นะครับ 5 6 5 6 5 0 นะครับ
อืม
เม็ดเดียวเลยคือ 65 6 ไม่กลับเป็น
อืม
9 เด้อ ปู่เทพจะบอก ไม่ตีลังกานะครับ
<chuckles>
ถ้าตีลังกาก็ขอให้ครูบาอาจารย์ที่เขาออกก่อน 95 ก็ขอให้เขาถูกไปนะครับ ถ้าปู่เทพจะบอกว่า 95 มันจะหลายตัว
ครับ
ฉะนั้นเราเอา 65 เลยนะครับพี่น้องพร้อมที่จะดูหรือยังปู่เขียนเอาไว้
อืม โอ้
นะครับ ฉะนั้นขอบุญด้วยกายวาจา กายะวาจาจิตตังอหังวันทามิขอเหล่าเทพานาคราชทั้งสี่ตระกูล ขอให้สายมูที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ ไปซื้อเลยนะครับพันคูณพัน หมื่นคูณหมื่นแสนคูณแสน
อืม
นะครับบ่แม่นว่าอุ้ยปู่เทพหูปานนั้นคือบ่ขายหน้าซื้อ ปู่เทพซื้อเลขบ่เป็น
อืม
นะครับ ปู่เทพซื้อเลขบ่เป็นฉะนั้นพี่น้อง ซอยเป็นสะพานบุญ รวมบุญกับปู่เทพให้ท่านได้เอาเงินที่ปู่เทพที่ท่านซื้อเนี่ยหากแม่นท่านถือ
ครับ
ท่านก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ใส่ค่าห้องใส่ค่าน้ำค่าไฟใส่ปุ๋ยใส่โน่นใส่นี่ใส่มันแล้วที่เหลือท่านจังค่อยโอนมาให้ปู่เทพบาท2บาท
ครับซอยทำบุญเนาะ
เพื่อ ครับเพื่อสร้าง องค์ท้าววิรูปักษ์และนาค ดำที่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่หน้าศาล
ครับ
ฉะนั้นพี่น้องพร้อม
เตรียมแคปเลยครับ
ดู
FC ครับเตรียมแคปเลย
ครับ ดูไปพร้อมๆกัน เนี่ย
โอ
สัตว์บอเดียวก่อนส่ง้ให้วิถีชาวบ้านก่อนนับ1
แคปเลยครับเตรียมแคปเลยครับ
2 3ปั้ง จากนั้นก็ใช้
โอเค
บอกเส้นข้านเบิงเด้อ
โอ้งามมากเลยสวยมากเลย
1 2 3มีตัวไหนบ้างบ่าวเส้นคาน
565 60 50 650ครับ
ครับวิถีชาวบ้าน
อืม ครับสำหรับ
มากบอเลขตัวใดมันงาม
ผมมัก65นี่ละ
65 65บ่เป็น95เด้ได้พี่น้องตัวใดผู้เทพวงกลม
ปู่ครับ อืม 65แล้วก็
65 50
ครับ
50โอ้ยสวยงามมากเลย
เอา6 ใส่เอา5ใส่พี่น้องจะสิถึง3ตัวตัวใดตัวหนึ่งนะครับ
อืม ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ
ครับฟาดให้เจ้ามือมันหยานในเบิ่ง นะครับ
สามตัวตรงนะปู่เนาะ
แมนหลังจาก ไม่สัญจรแล้ว
อืม
งวดนี้ไม่ได้สัญจรใช่ไหม
ครับ
ออกแน่
ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะปู่เนาะ
ออกแน่ออกแน่นะครับ พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ บ่าวสังขารได้วิถีชาวบ้านเด้อกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ครับผม ขอให้เข้าเนาะปู่เนาะ
ครับ ฝากถึงอาจารย์แซม
อืม
ได้ตัวไหนเนาะส่งซีกหน่อยเด้อ นะครับส่งซีกหน่อยส่งซีกมาทางนี้ปู่เทพได้แล้วได้ตัวนี้อย่าให้มันคือกันเด้
ใหญ่มันคือกัน
<laughs> อย่าให้มันคือกันนะครับแยกๆออกแน่จักหน่อย
ครับ
บ่เขาท่านกับสิเขาผมว่า นะครับอาจารย์จะเด็ดก็ฟาดไปแล้ว95มันไป95ไม่ได้
ครับ
<laughs> มันก็ต้องเอา65นี่แหละนะ
ตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ครับเอาอย่างนี้แหละครับฝั่งโน้นคุณแม่รัตดาก็ให้ไปแล้ว
อืม
นะครับเอา เข้ากะจังสี่ตัวนี้ก็น่าจะโดนกับอาจารย์แมว นะครับเพราะว่าผมออกก่อนนะ
ว่าส อืม
เลขนี้น่าคิดนะครับ
น่าคิดมากเลย
น่าคิดคลิปนี้เราออกตั้งหลายวันแล้ว
วงกลมให้เหมือนกัน
วงกลมให้เหมือนกันเลย
ครับ
ไม่ใช่ว่าปู่เทพเอาเลขครูบาอาจารย์มาออกเด้อพี่น้องต้องเข้าใจเด้อนะครับเข้าไปดูในช่องอัมพล channel ให้ก่อน
ครับ
ครับถ้าเลขตรงกันก็ขอให้ดีสิ
จะได้ลงทุนหน่อย
จะได้ลงทุนน้อยนะครับ
ครับ
กับประธานอภัยครูบาอาจารย์
ครับ
ครับปู่เทพบ่ได้เอาเลขทันเด้อดันเลขมันตรงกันเนาะ
ครับผม
เลขมาตรงกันอย่าว่ากันเด้อฉะนั้นสองอาจารย์ตรงกันแล้ว
ครับ
FC ก็จะได้มีความมั่นใจห่วยเลขคือมันตรงกันแท้
แม่นอยู่
<laughs> ไม่รู้แล้วมันได้อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
อย่าว่ากันนะขอกราบประทานอภัย FC ของอาจารย์แมวด้วยนะครับ
ครับ
ครับถือว่าวิถีชาวบ้านบ่าวเสียงคานเป็นพยานนะ
ครับ
ครับเราวิถีชาวบ้านกับบ่าวเสียงคานมาถ่ายหลังก็จริงแต่ว่าเลขนี้มันออกก่อนแล้ว
ครับ
นะโอเคสาธุครับเฮงๆรวยๆครับ
ครับขอให้อาจารย์ให้พร FC หน่อยครับผม
ขอให้สุขกายสุขใจเฮงๆปังๆรวยๆครับ
ครับที่นี่วิถีชาวบ้านขอขอบคุณปู่เทพห้วยทับทันนะครับพี่น้องครับที่มาเป็นแนวทางในการเช็คโชคงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 อาจารย์หรือว่าผมก็บ่สามารถที่รู้ว่าเลขของตัวใดเนาะแต่เราก็เป็นแค่แนวทาง
เมียน ครับ
ครับขอขอบคุณปู่หลายๆครับและ FC ด้วยสวัสดีครับผม
ครับ ครับ เกือบว่าท่านได้เพลง